ลูกไก่สีเหลืองมันอยู่ตรงไหนนะคะ ลูกไก่สีเหลือง โอเค เก่งมากๆเลย เดี๋ยวนั้นในมือน้องมีอะไรอีก โคล่าสีเทา ล่าที่หนูชอบพูดอะล่า ไหนล่าสีเทาอยู่ไหน ไหนเอาไปแปะ
เอาแปะ
เอาหนูลองไปเทียบสี ใช่ เก่งมาก แล้วพี่กระต่ายสีฟ้าอยู่ไหน อันแน่อันแน่พี่สีฟ้า
อัน
เก่งมาก เก่งมาก แล้วเจ้าเป็ดสีเขียวล่ะคะ สีเขียวไหน
ตรงไหนสีเขียวลูก
เก่งมาก เก่งมาก น้องชอบมากเลยแกะดำตรงไหนฮันแน่
แกะดำอยู่ตรงไหนคะ
แล้วม้าลุงขี้สีน้ำตาลน่ะพี่เจ ม้าลุงขี้อะ สีน้ำตาลแล้ว
มาแปะม้าลุงขี้สีน้ำตาลก่อนเร็ว อยู่ตรงไหนคะ
เก่งมาก พี่เจอันเนี้ยอย่าทำให้แม่ผิดหวัง แมววิปสกิน แมววิปสกิน <laughs> แมวสีม่วง แมวสีม่วงเอาวางน้องวางถูกแล้วเมื่อกี้เอาวางให้แม่ใหม่
เอาวางดีๆวางดีๆวางดีๆ
วางดีๆ เก่งมาก ไหนหมีตรงไหน โอ้โห เก่งจังเลยหมีสีขาวโป๊ะเลย แล้วอันเนี้ย ถ้าเสือสีส้มอะ
อยู่ตรงไหนนะเสือสี
เสือที่มันร้องอะฮ่า
เนี่ยเสือเหมือนเสื้อมันอยู่ตรงไหนนะ
อุ้ย สุดท้ายลูก สุดท้ายสีครีม วัวสีครีม เก่งมาก และในมือที่น้องชอบมากน้องแปะไปแล้วน้องออกมาอยู่ตรงไหน เก่งมาก <laughs> ติดไม่เข้ากรอบแม่ติดให้ไม่เป็นไร เก่งมากผมมือ